เอเคก็แมวดิ
Footsteps on me.
อ่าฮะ แป๊บนึงนะ เอาขอขึ้นหัวหน่อยตีด้านบน เอ้ยมันขึ้นไม่ได้โอ้ย นี่ หน่อยละเริ่มหน่อย จะยิงไม่ได้เลย จะยิงไม่ได้ เอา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  มันเล่นคู่เนี่ย อืม เอาปืนเดียวพอ อีกตัวหนึงมันอยู่ด้านล่างอ่ะเขาไม่ชอบอะ กลัวโดนหลังอ่ะ อยู่ไหนอ่ะอีกตัวหนึงอ่ะ เอ้า โอ้ย เดี๋ยวเธอเก็บตัวนั้นให้เขาก็ได้ เธอเก็บตัวโมโคให้หน่อยดิ เธอลงไปด้านล่างเลย
I need equipment.
อ้าวอยู่ตรงข้างนอก เขาอยู่นี่ โอ้ย ไม่เห็นอ่ะ มันอยู่ด้านล่างต้องคอยลง อ่ะ ไม่ตาย เอ้า สี่นัดไม่ตาย เอ้า ทำไมอ่ะ อ๋อ